ทำไมทำไม
จ่าเอ็มยิงคำถาม
สวัสดีครับผมกดชิดปากแปรนะครับผม เอ้าจ่าเอ็มมีหยังสิคุยนำข่อยวะ
ดราม่าอยู่ซุมื้อนี่ล่ะอันเพิ่นเว้าให้ลุงจ้อยๆปล่อยๆ
เรื่องดราม่าบ่ครับผม
ออกมาเว้าใส่ลุงใส่ป้า
คือเรื่องดราม่าเรื่องคำด่าน่ะบ่ครับ เรื่องดราม่ามาแต่ไสอีกบ่
YouTube ช่องดังช่องหนึ่ง
บ่อันเรื่องดราม่านะครับผมเรื่องหรือเรื่องด่านะครับผมก็อยากจะเปรียบเทียบสู่ฟังครับผม ดินสกปรกอะครับผมมันสามารถเฮ็ดให้ต้นไม้งามได้ชั้นใดนะครับผมคำเว้าคำด่านะครับ ก็สามารถเฮ็ดให้คนที่โดนเว้าโดนด่าแข็งแรงขึ้นมาได้ครับไง <laughs> อันพวกยม <laughs> ไอ้ยังตอบอ่ะดิมันก็เปรียบกันนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับผม ดินมันสกปรกก็เหมือนกับคำด่าที่สกปรกที่ด่าใครนะครับผมนะก็เปรียบเหมือนกับดินนั่นแหละครับผมที่สามารถทำให้ต้นไม้สวยได้นะครับผมก็สามารถคำเว้าคำด่าของคนน่ะมันก็เฮ็ดให้อันฮะ
กดหยุดทำไม
เอากดหยุดบ่ <laughs> บ่เว้าไม่เด้นะครับผมคำพูดคำด่าคำว่านะครับผมก็เฮ็ดให้นั่นแหละลุงกับป้าเพิ่นก็นั่นแหละครับผมเพิ่นก็สามารถแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นมาได้ครับผมนะครับจะเฮ็ดสามารถให้ชีวิตนะครับ
เป็นแรงกระตุ้นนะ
ดีขึ้นมาได้ครับเป็นแรงกระตุ้นครับนะครับ เปรียบเทียบคำด่าคือจังดินกับสกปรกกันแหละครับผมนะก็บ่ได้ว่าผู้ใดเด้ครับ ผมเปรียบเทียบซื่อๆ
โอ้
ไปใส่อีก
เสียงยังเสียงยัง
เรียกร้องความสนใจ เอ้ามีอย่างอีกบัดนี่
กัปตัน
กัปตันว่าอะไรว่าดิ
ให้พี่ชิดคนเดียวครับพี่ชิดเดือดคนเดียว
พี่ให้พี่เดือดคนเดียว พี่ไม่ได้เดือด พี่ก็แค่เปรียบเทียบให้ฟัง
เดือดเดือด
เออไม่เดือดไม่เดือด
ที่ถามไปข้างต้นเนี่ยมันมี YouTube ที่ออกไปแล้วก็มาพูดให้ลุงกับป้าน่ะนะ
อ๋อ YouTube ออกไปแล้วมาบอกให้ลุงกับป้า
แมน
โอ้ยนั่นก็ซ้ำเพิ่นดอกครับผมนะครับ มันก็เป็นก็คิดซะว่าเป็นดินนะครับผมคิดซะว่าเป็นดิน คิดซะว่าเป็นลมที่ผ่านหูนะครับผมชีวิตคนเฮาเฮาอยู่นี่เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ในแบบของเรา เราอยู่แบบสนุกสนานนะครับผมบ่ไปให้บ่ไปว่าผู้ใดนะครับผมมันอาจจะเป็นคอนเทนต์ของเขาก็ได้ครับผมสักวันหนึ่งครับเชื่อข่อยว่ามันเป็นคอนเทนต์ครับ
เสื้อเสื้อเสื้อ
ทุกสิ่งอย่างเหรอ
เออทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นคอนเทนต์ครับ
ตอนนี้มันยังเป็นกระแสอยู่เนาะ
ก็
คนอาจจะเข้าไปดูแต่เข้าไปดูคนไม่ค่อยกดไลค์นะเข้าไปดู ยอดไลค์ไม่ค่อยมีมีแต่ยอดคนดู
มีก็มียอดคนดูมันก็เป็นให้ไปยอดวิวให้เขาเจ้าได้อยู่ได้กินนะครับ ถือว่านะถือว่าลุงพลป้าแตนเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำแต่ละคนล่ะครับนะเฮาอย่าไปคิดอีหยังหลายครับ ผมนะกับคำเว้าคำจาของคนนะครับ ผมนะอยู่แบบเราอยู่แบบเมาะๆแมะๆนะครับ ผมอย่าไปคิดอีหยังหลายนะครับ ผม
ปวดหัว
ปวดหัว
มันปวดหัว
<laughs> มันคือบ่ได้
แต่ว่าก็ไปหามความคิดเขาบ่ได้ดอกเนาะ
ห้าม
ไหมคะ
ฮะขนมขนม <laughs> ขนมมาพอดีว่ากำลังจุขนมมาพอดีครับผม
ได้ feel เลยนะ
เลือหายเลยบัด <laughs> กำลังคิดคำบอกหายเลยขนมมา
ไอชิดกำลังเดือดนะครับ
เอาต่อกันต่อกัน
ครับผม เฮาห้ามปากคน
เฮาบ่ได้
เฮาห้ามปากคน ห้ามความคิดคน ห้ามคำด่าคน มันห้ามบ่ได้ดอกครับผม เพราะฉะนั้นเฮาต้องห้ามใจเจ้าของครับผม ห้ามหูเจ้าของครับผม ห้ามตาเฮาครับผม ห้ามตาเฮาอย่าไปฟังครับ อย่าไปเบิ่งครับ ห้ามหูอย่าไปฟังครับผม
ห้ามนิ้วอย่าไปกด
ห้ามนิ้วอย่าไปกดรายงานเขาล่ะ
เอาอีกแล้ว FC ก็ส่งมาให้ FC ก็ส่งมาให้
กดดูเขา
เออ อย่าไปกดเบิ่งเขาเจ้าครับผม อย่าไปกดรายงานเขาเจ้านั่นล่ะนะ แล้วก็ประมาณนั้นแหละครับผมเนาะ ก็เฮาอยู่ที่ใจเฮาเองครับผม อย่าสิไปหาใส่ใจอีหยังเถอะครับผม อยู่จั่งผมนี่บ้าๆ บอๆ ไปมื้อๆ ครับผม
ครับ ไม่เถียงครับ
เออ
เบาได้ก็เบาเนาะ
เออ เบาได้ก็เบาครับผมเนาะ คนเฮาต่างคนต่างอยู่ เพิ่นก็บ่ได้ไปขี้ใส่หัวผู้ใด
อันนี้กรณีนี้เราพูดถึงคนที่ยังไงนะ
ไม่ได้กรณีนี้แหละ ก็คือพูดถึงมาทั่วๆ ไป <laughs> บ่ได้ว่าผู้ใดจักหน่อยเด้ล่ะ เดี๋ยวมันสิมา
ว่า
เดี๋ยวสิทัวร์ลงทาง บ่แล้ว เฮาบ่อยากต้องการแล้วทัวร์
กัปตันรถแก
โอ้ยเนาะ
รถใครเนี่ย
เฮ้ย หวยออกแน่เลยว่ะ
รถผมเหรอ
มีตัวเลขไหม
พุ่น รถเจ้าพุ่น พุ่น กดอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ ผมก็ว่าอยู่ดังได้ยังไง
มัน โอ้โห นั่น ลืมเลยบัดนี้คำเว้า เอาไปซื้อขนมเพิ่นก่อนไป
อ๋อ จ่าเอ็มทิ้งท้ายสักหน่อยหนึ่ง
จ่าเอ็มเอา จ่าเอ็มเอา
ยังทีเอง
โอ้ นั่นล่ะ 5 นาทีละ เอา จ่าเอ็มหา 3 นาทีเอา จ่าเอ็ม 3 นาที
เดี๋ยว
จ่าเอ็ม 3 นาทีเอา จ่าเอ็ม ครับผม มีหยังสิเว้านะ เอาเฉลี่ยกันเนาะ เอาเอง
เออ กลับมา
ฮะ
ของใครนี่
ครับผม ถามมา ถามมา
ฮะ
ถามมา
โอ้ จ่าเอ็มกินข้าวไปครับ
กินแล้วครับ อันที่เขาเว้ากันนะบ่
เออ อันที่เขาเว้ากัน
ความรู้สึกจ่าเอ็มบ้าง เดือดไหม
ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะ แต่ว่าข้อมูลที่เขามีไม่รู้ว่ามันเป็นจริงหรือไม่จริงเนาะ ที่เราเข้าไปดู ที่ FC เข้าไปดูก็โปรดใช้วิจารณญาณก่อนนะครับ ที่เข้าไปรับชม ข้อมูลจากที่ช่อง YouTube ช่องหนึ่งเนาะ ไม่เอ่ยชื่อนะครับ ที่ไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปออกมา ก็ประมาณนี้
ฮะ
ยังไม่ถึง 8 นาที
ไม่เขา ความหมายคือ ข้อมูลบางทีเขาอาจจะเอาไปบิดเบือน แล้วบางที FC ก็หวั่นไหวก็เชื่อง่าย ก็เห็นมาเยอะครับผม ก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้ FC หนักแน่นนะครับ เพราะว่าเราเจอดราม่ามาเกือบ 2 ปีแล้ว
เฮ้ย 2 ปีกว่าแล้วเด้
2 ปีกว่าแล้ว มันก็ผ่านมาทุกเรื่อง จนเรื่องใหญ่ก็เป็นเรื่องคดีเนาะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วกันครับ คดีของลุงกับป้านะครับผม ครับ ก็ฝากเท่านี้เลยครับผม
อีก 2 นาที
ครับผม
ยังไม่จบ เอทิสยังเดือดต่อ
อะไรอะนี่กัปตันหน่อย เออ กัปตันรู้สึกไงมั่งครับผม
กลัวอยู่ผม
ไม่ ตอนนี้คือ ตอนนี้มีกระแสกัปตันนะ ตอนนี้มีกระแสกัปตัน กัปตันรู้สึกมังไง มังไง
ตอนนี้
ก็คือโดนกระแสเข้าไปใน 2 วันนี้คือลาป่วยเลยใช่ไหม
ใส่หมวกด้วย
เออ มี <laughs> คือคุณโดนอะไรนะ
เตรียมปวดคอ
คุณโดนอะไรนะ
ไม่รู้ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เอาจริง
ๆ จริง ผมไม่รู้เรื่องอะไร
อันนี้เอาเรื่องจริงนะเนี่ย
เรื่องจริงอะไร ผมไม่ค่อยได้ตามข่าว
ไม่ค่อยได้ตามข่าว
ใช่ นอกจากว่ามันเป็นข่าวด่วนจริงๆ ผมถึงจะเข้าไปดู
โอ้
ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้เข้าไปดูช่องไหนหรอก แค่พวกเรากันเองนี่ผมก็ดูไม่หวาดไม่ไหวแล้ว
ไม่ให้ค่า ไม่ให้ค่าเนาะ
ผมไม่ดูเลย
พูดง่ายๆ ผมไม่ให้ค่า
ไม่ให้
อ๋อ ไม่ให้ค่าใช่ไหม
ไม่เอามาหนักหัว
กัปตันถึงกับไม่ได้ให้ค่าเลยนะครับ
ไม่เอามาหนักหัว
เออ ก็คือจังหวะ
เราอยู่ในหน้างานจริง เรารู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ
ใช่ครับ เราอยู่ในเหตุการณ์จริงเราก็
อ่ะ ปิดท้ายอยู่นู่นนี่นาทีหนึ่ง
อ้าว บ่าวนุจัด
ปิดท้ายก่อน นุจัดอ่ะ
อ่ะ ฟาด
ค่อยบอกอย่าง
จัดเดือดไหม
สงสัยต้องถึงก็
จักสิเว้าหยังแล้ว
เอาให้เดือด
ให้เดือด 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 นุเดือด บุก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 
เดือดจังได๋ เอาอีหยัง
บุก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 
เอาแบบไหน ก็มาดิบุกบุกบ่
เออ ก็มาดิบุกบุก
ไม่ก็
เอาแบบ
ที่เป็นดราม่านี่แหละ ที่ออกมา
ก็
ฟาด
นั่นแหละครับ
เขาออกมาฟาดเราเนี่ย
ก็คือจังหวะนั่นแหละครับ เขาเจ้ามีปาก เขาเจ้าเว้าได้ เขาเจ้าเว้าซะครับ มัน เฮาก็ห้ามเขาเจ้าบ่ได้ ห้ามความคิด
เดี๋ยวก็มิด
ห้ามคำพูดเขาไม่ได้หรอก งั้นอย่างน้อยก็แพ้ภัยตัวเองนะ เราอยู่ด้วยกันเนี่ย เบิ่งต้องเฮ็ดหยังเฮา เราอยู่ด้วยกันเราก็รู้ว่า ความจริงมันเป็นยังไง เราก็แค่บ่ต้องไปหวั่นไหว
ครับผม
ไม่ต้องไปให้ค่า ไม่ต้องไปสน เขาจะพูดก็ปล่อยให้เขาพูดไป
เขาหูซ้ายทะลุหูขวาบ่
เราก็อยู่อย่างนี้ ไม่ต้องไปเดือดร้อนกับเขาหรอก
โอ้
ครับผม
ครับ คลิปนี้
ก็ สวัสดีครับ ก็ขอให้ FC นะครับ หนักแน่นนะครับ หนักแน่นนะครับผม ก็แค่คำพูดคนบางคนเนาะ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเนาะ
ที่อาชิตบอกว่าถ้าเป็นคอนเทนต์อีกสักหน่อยเขาคงหยุดเนาะ เล่นได้ไม่นานหรอก
แม่นครับผม คอนเทนต์
แล้วก็แพ้ภัยแต่ของ
แล้วก็มัน
ก็จะเดือดต่อ
กระแส
ฮะ เดือดต่ออีกเหรอ
มันก็จะลดลง
ก็สุดท้ายนี้ฝากไว้ให้คิดนะครับผม
ครับ
ดินสกปรกทำให้ต้นไม้สวยงามฉันใดนะครับผม คำพูดคำด่าก็สามารถทำให้คนแข็งแกร่งได้ฉันนั้นครับ ฝากไว้ให้คิดครับผม
กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง
เอวะ